มาอัปเดต เจ้าแรมโบ้อายุสองเดือน เพศผู้ แม่เป็น วัวไทยบ้าน วัวพันธุ์พื้นบ้านตัวเล็กนิดเดียว แต่พ่อเป็นบราห์มันลูกผสม ทับพ่อพันธุ์ ตอนนี้อายุสองเดือนแล้ว ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี หน้าตาออกไปทางพ่อ ทั้งหมดเลย มี ความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมาก็คือขา หัวเข่า มีสีดำ ขายาว หูก็เริ่มจะดำ เกือบจะเป็นโบ๊ทถ้าเป็นเพศเมียก็จะเป็นคุณลักษณะของงัวที่ดี แต่ถ้าเป็นเพศผู้เราก็รอดูความโตของเขา ว่าเขาจะมีเนื้อหนังที่ โตสวยงามแค่ไหน ตอนนี้ก็พยายามกำลัง กินเฟืองกินหญ้ากัดนั่นนู่นนี่ แทะเล็มไปเรื่อยๆ เหมือนกับ เพื่อนๆเขาที่เขาก็ พยายามทำตาม ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของฝูง เข้ากับฝูงได้แล้ว อยู่กับฝูงอย่างมีความสุข แต่ว่าไม่ชอบนอนในคอก ชอบอยู่นอนคนเดียว เวลากินนมก็จะเข้าไปกินนมกับแม่อยู่นู่น แล้วก็ออกมาเล่นอยู่ข้างนอกกับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็คือตัวนี้ นี่นี่ เพื่อนๆเขาเขาก็อยู่กัน หน้านี้ก็เป็นหน้า หนาว เริ่มจะหนาวแล้วไม่มีฝน บรรยากาศก็ดี วัวก็มีที่อยู่เยอะแยะ ไม่ชื้น คอกวัวก็แห้ง แมงก็ไม่เยอะ ก็เป็นหน้าที่น่าจะเหมาะสมกับ การเลี้ยงวัวเป็นจำนวนมาก วันนี้ก็เอามาอัปเดตแลมโบ้ให้ดูนะครับ แลกเปลี่ยนกันครับ สวัสดีครับ สวยๆ